บริหารแขนบ่าไหล่ให้ firm สวยและแข็งแรง แถมยังได้ฝึกแกนกลางไปพร้อมกันด้วย โปรแกรมนี้เราจะคุกเข่าลงกับพื้น เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ตลอดเวลาค่ะ ออยใช้ดัมเบล สี่ กิโลหนึ่งคู่ ท่าแรก Hammer Curl to Lateral Raise ถ้าใช้ดัมเบลที่มีน้ำหนักเยอะ ทำแค่ สิบสอง ครั้งพอค่ะ แต่ถ้าใครใช้ดัมเบล หนึ่งถึงสอง กิโล ขอ ยี่สิบ ครั้งนะคะ แล้วพัก หนึ่ง นาทีค่ะ ท่าที่สอง Upright row to front raise อย่าลืมเกร็งแกนกลางลำตัวไว้นะคะ ตัวนิ่งตรงไม่โยกเยก สำหรับดัมเบล สี่ กิโลเท่าออย ขอ สิบสอง ครั้งค่ะ เสร็จแล้วพัก หนึ่ง นาที ท่าที่สาม Arnold Press to Bicep Curl เกร็งแกนกลางลำตัวช่วยทุกการเคลื่อนไหวนะคะ ตัวตรงไม่โยกเยก สิบสอง ครั้งแล้วพัก หนึ่ง นาที ท่าที่สี่ Front Raise to Tricep Extension ท่านี้อ้อยเปลี่ยนมาใช้ดัมเบลแค่หนึ่งลูกพอค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนครั้งจะเยอะหน่อย สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งค่ะ จบแล้วค่ะ สี่ท่าบริหารแขนบ่าไหล่ง่ายๆ ออยขอทั้งหมด สี่ เซตนะคะ พักระหว่างเซตไม่เกิน สอง นาทีค่ะ